จับกันยับยึดทรัพย์กันอุตลุดส่งตัวเจ้าพ่อจีนเทากลับปักกิ่งทลายแก๊งข้าราชการขายชาติสวมบัตรประชาชนพาดหัวข่าวรายวันช่วงนี้ดูผ่านๆเหมือนฟ้าสีทองผ่องอำไพจะเปิดใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวก่อนรู้จริงๆแล้วนี่คือสัญญาณว่าปลวกมันย้ายรังกับเพื่อนบ้านมาแทะเสาบ้านเราจนพรุนแล้ววันแน่กราบสวัสดีมิตรรักแฟนเพลงชาว ThaiMyth ทุกท่านครับกลับมาพบกับแอดคนดีคนเดิมช่วงนี้ใครไถฟีดข่าวแล้วรู้สึกเหมือนดูหนังมาเฟียฮ่องกงบ้างครับจับกันรายวันยึดกันรายชั่วโมงแต่แปลกไหมครับจับเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักทีเหมือนตัดหัวไฮดราตัดหนึ่งงอกสองยิ่งตียิ่งเยอะเหมือนแมลงสาบในครัวเรื่องนี้มันมีที่มาครับไม่ใช่จู่ๆตำรวจท่านจะขยันนำยอดแต่มันเริ่มมาจากช่วงเดือนกรกฎาคมปีหกแปดที่ผ่านมาจำกันได้ไหมครับที่บ้านเรามีเรื่องหึ่มๆกับเพื่อนบ้านฝั่งเขมรลามไปถึงพม่าที่กำลังนัวกันฝุ่นตลบพอบ้านใหญ่ฝั่งโน้นไฟไหม้เหล่าสัมภเวสีพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์จีนเทาที่เคยสิงสถิตอยู่ตามตะเข็บชายแดนมันก็อยู่ไม่ได้สิครับบ้านแตกสาแหรกขาดต้องหอบข้าวของหนีตายแล้วคำถามคือมันหนีไปไหนคำตอบมันจุกอกครับกับพี่ไทยเรานี่แหละครับคือ safe zone เกรดพรีเมียมของพวกมันพวกนี้มันไม่ได้หนีมาตัวเปล่านะครับแต่มันหอบเงินฟาดหัวเจ้าหน้าที่กังฉินเข้ามาด้วยสิ่งที่เราเห็นช่วงเดือนที่ผ่านมามันคือน้ำลดตอผุดของแท้ดูอย่างเคสล่าสุดสิครับจับปลัดจับเจ้าหน้าที่ทะเบียนที่รับจ็อบสวมบัตรประชาชนให้จีนเทาฟังแล้วของขึ้นนะครับคนไทยแท้ๆกว่าจะทำบัตรได้ถามยันชื่อยายข้างบ้านยืนขายรูปหน้าตู้จนขาแข็งแต่พวกนี้มีเงินถุงเงินถังจ่ายปุ๊บกลายเป็นนายสมชายนายสมศักดิ์ทันทีเนียนมาทำธุรกิจฟอกเงินซื้อที่ดินแย่งที่ทำกินคนไทยหน้าด้านด้านแล้วที่พีจนต้องร้องอีหยังวะคือข่าวเจ้าพ่อในคุกไอเราก็นึกว่าจับเข้าสังเตแล้วจะจบที่ไหนได้ในคุกกลับกลายเป็น co-working space ส่วนตัวมีเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์บางคนคอยประเคนความสะดวกให้ทั้งนั้นเงินมันง้างได้แม้กระทั่งลูกกรงจริงๆครับพี่น้องนี่มันเรือนจำหรือโรงแรมห้าดาวครับเนี่ยแต่ก็นั่นแหละครับพอเรื่องมันเหม็นเน่าโฉไปทั่วโลกทางการจีนเขาก็กระทืบเท้ามารัฐบาลไทยเราก็เลยต้องเต้งงัดไม้แข็งมาโชว์เผาทั้งการส่งตัวเสอจื้อเจียงตัวเป้งกลับไปรับโทษที่จีนทั้งไล่ยึดทรัพย์บัญชีม้ากันให้วุ่นวายขายปลาช่อนถามว่าแอดดีใจไหมก็ดีใจครับแต่มันอดคิดไม่ได้ว่านี่มันคือการขุดรากถอนโคลนหรือแค่เชือดไก่ให้ลิงดูหรือหนักกว่านั้นคือตัดหางปล่อยวัดเฉพาะกลุ่มที่คุยไม่รู้เรื่องเพื่อเปิดทางให้กลุ่มใหม่ที่จ่ายหนักกว่าเข้ามาแทนที่หรือเปล่าสรุปแล้วเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าภัยความมั่นคงยุคนี้มันไม่ได้ขี่รถถังเข้ามาครับแต่มันนั่งรถเอาพาร์ทใส่สูทผูกไทแล้วใช้เงินฟาดหัวคนไทยขายชาติถึงเวลาแล้วครับชาว ThaiMyth ที่ต้องเลิกเป็นไทยเฉยใครที่ยังรับจ้างเปิดบัญชีม้าใครที่ยังยอมเป็นนอมินีถือที่วินให้มันแลกกับเศษเงินไม่กี่บาทเลิกเถอะครับผลนั่นคือการชักศึกเข้าบ้านชัดๆอย่าให้ลูกหลานเราต้องกลายเป็นผู้อาศัยในประเทศตัวเองเพื่อนๆฟังแล้วคิดว่าไงครับรอบนี้ของจริงหรือแก้ปาหีระดับชาติคอมเมนต์มาสับกันให้แหลกข้างล่างเลยครับเดี๋ยวแอดจะตามไปอ่านทุกเม้นต์สำหรับวันนี้แอดขอตัวไปสแกนหน้าแอปธนาคารก่อนเดี๋ยวเงินหายไม่รู้ตัวสวัสดีครับ